ตอนที่ 70 เจ้าหมอนั่นมาที่นี่เพื่อหาเมียหรือไงกัน อายุยังน้อยแต่กลับแก้กลหมากได้สามกระดานติด ไม่ว่าสำนักไหนก็คงอยากดึงตัวไปเป็นพวก หืม เก๊กใหญ่เก๊กใหญ่ ยังมีพวกเธอสองคนด้วยนี่ ไม่ไปด้วยหรอกย่ะ ไอ้เตี้ยที่ยืนข้างๆพวกเธอถึงตบะมันจะพอใช้ได้ แต่ไม่มีทางเข้าไปในนั้นได้หรอกนะ ต้องไปกับฉันพวกเธอถึงจะพอมีโอกาส ความสูงของฉันก็มาตรฐานนะ เอาไว้ท่านแก้กระดานที่สี่ได้ค่อยว่ากันค่ะ มันก็ได้อยู่แล้วนี่นา อย่าว่าแต่กระดานที่สี่เลย กระดานที่เก้าฉันก็แก้ได้ เก๊กใหญ่ อะไรนะ เขาจะแก้กลหมากเก้ากระดานติดเลยเหรอ คนคนนี้เป็นใครกันแน่ จอแจจอแจ แนวตั้ง 11 แนวนอน 17 สวรรค์ ผ่านกระดานที่สี่แล้ว อัจฉริยะ อัจฉริยะตัวจริง คงเป็นเขานี่แหละที่มีวาสนาจะได้รับสมบัติสืบทอดไป พวกเรายินดีรับใช้อยู่ข้างกายคุณชายนะคะ ขอบคุณคุณชายที่เมตตาฉัน ฉันจะให้โอกาสพวกเธอเป็นครั้งสุดท้าย หลู่ล่างใช่ไหม ถ้าแกยอมยกผู้หญิงสองคนนี้ให้ฉัน ฉันจะให้แกได้รับเกียรติเป็นผู้ติดตามคนแรกของฉันไปเลย อยู่กับฉันต่อให้ต้องอยู่ในฐานะหมา ก็เป็นหมาที่มีอนาคตรุ่งเรืองนะ อืม นายก็ดูใช้ได้จริงๆนั่นแหละ ฉันมีอะไรจะเสนอ กลับหมู่บ้านกับฉันไปเลี้ยงหมูเป็นไง หนอย อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน พอฉันได้สมบัติสืบทอดมาเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นต่อให้แกมาคุกเข่าขอเป็นหมาของฉัน แกก็ไม่มีวันได้รับโอกาส คุณชายอย่าสนใจไอ้บ้านนอกนั่นเลยค่ะ รีบแก้กลหมากต่อเถอะ คุณชายเซี่ยวต้องพาฉันเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าท่านพาฉันเข้าไปได้ ไม่ว่านานเท่าไหร่ ฉันก็จะเป็นคนของท่าน ฮ่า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  ตามฉันไปแก้กระดานหมากที่ห้ากันเลยสาวๆ ผู้อาวุโสหยาง ช่วยหน่อยเร็ว ฉันแก้มาสี่กระดานติด แค่นั้นก็เหนื่อยมากแล้วนะ กระดานที่ห้านี่น่ากลัวมากกว่าเดิมอีก แค่มองจิตวิญญาณยังแทบสูญสลาย ช่วยตัวเองไปแล้วกัน ฉันจะพักผ่อน ฟึบ เอ๋ <laughs> สู้เค้านะคุณชาย หลังแก้กระดานนี้ได้แล้ว ฉันจะปรนนิบัติท่านเอง ฉันรู้ว่าคุณชายทำได้ อะแฮ่ม ลูกผู้ชายไม่มีคำว่าไม่ได้ ต่อให้ไม่มีผู้อาวุโสหยางช่วย เราก็ยังเป็นตัวเอกของโลกใบนี้ อะจ้า เหมือนกำลังเห็นดาวจรัสแสงไม่มีวันดับสูญอยู่ตรงหน้า ได้ติดตามคุณชายเขา ได้ปรนนิบัติได้รับความเอ็นดู ช่างเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตเลยจริงๆ ย่า พวกเธอหลีกไปนะ ฉันมาคนแรก ฉันคือคนที่คุณชายเซี่ยวรักที่สุด ฉันต่างหากล่ะที่เหมาะสมกับคุณชายเซี่ยวมากกว่าใคร เฮ้อเฮ้อ ตอนนี้พวกเราทุกคนมันก็เป็นแค่ผู้ติดตามเท่านั้นแหละ ถ้าอยากรู้ว่าใครได้รับความเอ็นดูมากที่สุด ก็ต้องถามคุณชายเซี่ยว แครก เอือ พรวด คุณชายเขากระอักเลือด